อยนะครับคำถามของน้องออยมีว่านะครับหากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมในอำเภอพะโต๊ะ หากมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมในอำเภอพะโต๊ะนะครับคุณจะแนะนำนักท่องเที่ยวเหล่านั้นให้ไปเที่ยวสถานที่ใดบ้าง นะครับเพราะอะไร นะครับหากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในอำเภอพะโต๊ะนะครับน้องจะมีวิธีแนะนำนักท่องเที่ยวอย่างไรให้ไปเที่ยวสถานที่ไหนนะครับ
ไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าน้องก็เป็นคนพะโต๊ะเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าอะไรที่ไหนสวยนะคะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นชาวพะโต๊ะนะคะ ถ้าเกิดว่า มีชาวต่างชาติมาเที่ยวที่พะโต๊ะของเรา ดิฉัน จะแนะนำให้เขามาเที่ยว ต้นน้ำพะโต๊ะของเราค่ะ เพราะว่า คือเป็นสิ่งที่ ทุกคนชาวพะโต๊ะภูมิใจแล้วก็ช่วยกันรักษาไว้จนถึงปัจจุบันค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วสำหรับคำตอบของน้องนะคะ
ครับ
ท่านคณะกรรมการพิจารณาด้วยนะคะ
ครับก็เป็นคำตอบก็เป็นที่น่าพอใจนะครับไปเที่ยวครับผมสำหรับคำถามของน้องปอนะครับหมายเลข2นะครับน้องปอหมายเลข2นะครับคำถามนะครับ
ค่ะ
ในฐานะที่คุณเป็นคนพะโต๊ะ นะครับคุณจะมีวิธีการในการประชาสัมพันธ์ของดีประจำอำเภอของเราให้ผู้อื่นได้รู้จักอย่างไร อีกครั้งนะครับ ในฐานะที่น้องนะครับเป็นคนอำเภอพะโต๊ะนะครับน้องจะมีวิธีการประชาสัมพันธ์นะครับของดีนะครับของอำเภอพะโต๊ะเนี่ยครับอย่างไรให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายกันนะครับ พร้อมนะครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะคะ ของดีของเมืองพะโต๊ะนะคะก็ล่องแพอะค่ะ เพราะว่า เมืองพะโต๊ะเป็นเมืองที่ สวยงามค่ะ ขอบคุณค่ะ
สั้นๆง่ายๆกระชับนะคะ
ครับสำหรับหมายเลข3นะครับน้องอายนะครับคำถามของน้องอายมีอยู่ว่า นอกจากของดีประจำอำเภอพะโต๊ะของเราที่มีอยู่ในคำขวัญแล้วนะครับ นอกจากของดีประจำอำเภอของเราที่มันอยู่ในคำขวัญอยู่แล้วนะน้องนะ น้องคิดว่าอำเภอพะโต๊ะบ้านเรายังมีของดีอะไรอีกบ้างครับที่เรายังไม่ได้ใส่ลงไปในคำขวัญครับน้อง พร้อมนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับคำถามนะคะ ค่ะ กราบเรียนคณะกรรมการผู้มีเกียรติทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติชาวอำเภอพะโต๊ะและ ท่านที่มาเยือนอำเภอพะโต๊ะทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวทิติมาประถมพรหมมา ขอตอบจากคำถามที่ว่า นอกจากของดีของเมืองพะโต๊ะที่มีอยู่ในคำขวัญประจำอำเภอพะโต๊ะแล้ว ยังมีของดีอะไรที่นอกเหนือที่ยังไม่ได้บรรจุลงในคำขวัญของอำเภอพะโต๊ะนะคะ ค่ะสำหรับดิฉันคิดว่า จากคำขวัญที่ว่าเมืองแห่งภูเขาเขียว เที่ยวล่องแพ แลหมอกตก น้ำตกงาม ลือนามผลไม้ ทั้งหมดนี้ก็คือของดีที่มีอยู่ในอำเภอพะโต๊ะของเรานะคะ แต่สำหรับสิ่งที่ดิฉันคิดว่า ยังไม่ สิ่งที่ยังไม่ได้บรรจุลงไปนี้พะโต๊ะมีทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ในธรรมชาติ แล้วก็ทรัพยากรที่เกิดจากการสร้างขึ้นของมนุษย์ที่ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต่างๆนะคะ ดิฉันคิดว่าของดีที่ยังไม่ได้บรรจุลงในคำขวัญมีอยู่เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ผลไม้ แล้วก็พืชพันธุ์ทางเศรษฐกิจที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอพะโต๊ะที่ยังไม่ได้บรรจุลงใน คำขวัญก็ยังมีอยู่อีกมากมายนะคะ ถ้าจะสรุปแล้วก็คือยังมีของดีอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ที่สำคัญทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ ชาวพะโต๊ะได้คิดค้นขึ้น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นงานจักสานหรืองานประดิษฐ์ที่คนในท้องถิ่นพะโต๊ะเนี่ย มีความสามารถหรือว่ามีฝีมือที่ว่า คนโบราณเขา ได้ทำสืบเนื่องกันมา อย่างเช่นที่แถว บ้านดิฉันนะคะ ก็คือ ตำบลปากทรงอะค่ะ ก็ยังมี ท่านบรรพบุรุษมากมายที่เขาทำงานจักสานงานหัตถการ ไม่ว่าจะเป็นการสานอุปกรณ์เครื่องใช้ หรือไม่ว่าจะเป็นการ ทำเครื่องใช้ขึ้นมาจากฝีมือที่มีอยู่ของคนในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากจะให้บรรจุลงไปก็คือเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่อำเภอพะโต๊ะได้มี แล้วก็มีชื่อเสียงที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสำคัญและมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากค่ะ
คำถามของผู้เข้าแข่งขันประกวดหมายเลข4นะครับ ถามว่า หากน้องเกรซนะครับได้รับตำแหน่งเป็นธิดาล่องแพนะครับหรือว่าเป็นธิดาขวัญใจมหาชนประจำอำเภอพะโต๊ะในปีนี้นะครับน้องจะทำประโยชน์อะไรนะครับเป็นสิ่งแรกให้แก่อำเภอพะโต๊ะครับ พร้อมนะครับพร้อมครับเชิญครับ
สมมุติว่าคืนนี้ได้แล้วนะคะตำแหน่ง
ขอบคุณสำหรับคำถามมากนะคะ เป็นคำถามที่ดีที่สุดเลยค่ะ ดิฉันคิดว่า สิ่งแรกที่ดิฉันจะทำนั่นก็คือการเชิญนักท่องเที่ยวเข้ามาล่องแพในอำเภอพะโต๊ะและ เชิญ นักท่องเที่ยวทุกคนเข้ามาได้รู้ถึงการล่องแพเชิงอนุรักษ์ของดินแดนของพะโต๊ะของเรานะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องเกรซนะครับ
สั้นๆได้ใจความนะคะเชิญนักท่องเที่ยว
ถ้าได้เป็นธิดาในคืนนี้ครับ
ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่านะครับสำหรับน้องน้ำนะครับเขาบอกว่าในอำเภอพะโต๊ะของเรานะครับมีสถานท่องเที่ยวที่สวยงามหลายแห่งมากมายนะครับน้องน้ำคิดว่าสถานที่ไหนนะครับในอำเภอพะโต๊ะสวยที่สุดเพราะอะไรครับผม
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉัน ชื่อนางสาวศศิวรรณเพ็งยี่สน ชื่อเล่นชื่อน้ำ ผู้ส่งเข้าประกวด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะโต๊ะค่ะ ในความคิดของดิฉันคิดว่าสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอพะโต๊ะของเราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามทุกที่ แต่ในความคิดของดิฉันถ้าให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดดิฉันขอเลือกต้นน้ำพะโต๊ะค่ะ เพราะต้นน้ำพะโต๊ะเป็นแหล่งกำเนิดของน้ำทำให้เกิดสายน้ำและลำธาร ก่อเกิดเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านของชาวพะโต๊ะของเราและเกิดประเพณีที่เราได้เกิดมีงานล่องแพขึ้นมาในวันนี้ค่ะ แม่น้ำลำธารทำให้เกิด วิถีชีวิตของชาวบ้านมากมาย ทำให้เกิดการล่องแพ แล้วก็ มีการดำรงชีวิตของชาวบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นคำตอบที่ดีมากนะคะ
ครับผมก็น้องเขาบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวที่สวยที่สุดคือต้นน้ำสำหรับคำถามนะครับถามว่า
ค่ะ ต้นน้ำ
กิจกรรมล่องแพนะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่โดดเด่นของอำเภอพะโต๊ะนะครับ น้องจะมีแนวทางในการประชาสัมพันธ์ให้กิจกรรมนี้นะครับเป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายได้อย่างไร นะครับทวนอีกครั้งนะครับน้อง กิจกรรมล่องแพนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่โดดเด่นนะครับของอำเภอพะโต๊ะบ้านเรานี่เองนะครับน้องจะมีแนวทางในการประชาสัมพันธ์นะครับให้กิจกรรมล่องแพเนี่ยเป็นที่แพร่หลายนะครับได้อย่างไรครับพร้อมนะครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ถ้าสมมติจะให้มีการแพร่หลายเดี๋ยวนี้ก็มีโซเชียลเน็ตเวิร์กมากมายนะคะ แล้วก็สามารถแพร่หลายได้ทาง Twitter Facebook หรือว่าจะเป็น YouTube ค่ะ เราสามารถแบบแพร่หลายได้จากในประเทศถึงต่างประเทศได้ค่ะ เพราะสมัยนี้จะเข้าถึงอาเซียนแล้วนะคะ แล้วก็ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook หรือว่า Twitter ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าบ้านอยู่บนเขา Wi-Fi ไม่ถึงล่ะคะ
ลงมาข้างล่างครับ โอเคครับสำหรับคำถามนะครับน้องเนท คำถามมีอยู่ว่าในปีพศ 2558 นะครับเป็นปีที่ประเทศไทยจะเข้าร่วมประชาคมอาเซียนนะครับในฐานะที่น้องเป็นคนรุ่นใหม่นะครับน้องมีแนวความคิดอย่างไรครับเกี่ยวกับการเข้าร่วมประชาคมอาเซียนของประเทศไทยในปีพศ 2558 พร้อมนะครับพร้อมครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับคำถาม ดิฉันคิดว่าในประเทศไทยนะคะ มีสิ่งสวยงามมากมายค่ะสำหรับตัวดิฉันแล้ว ดิฉันคิดว่าสำหรับอำเภอพะโต๊ะเรานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการล่องแพค่ะ เป็นจุดขายของอำเภอพะโต๊ะและธรรมชาติบรรยากาศที่ ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ค่ะ นั่นคือจุดขายของอำเภอพะโต๊ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นะคะหมายเลข 8เลือกคำถามเลยค่ะ
ครับ พร้อมนะครับเชิญด้านหน้าเลยครับน้องนิว คำถามนี้นะครับถามว่า น้องนะครับจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวอำเภอพะโต๊ะได้อย่างไรนะครับน้องจะมีวิธีดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอพะโต๊ะเนี่ย ได้อย่างไรบ้างครับลองอธิบายพร้อมนะครับพร้อมครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคณะกรรมการนะคะ และคะแนนเสียงที่ให้พวงมาลัยนะคะ ดิฉันมาประกวดครั้งนี้นะคะ ไม่ได้หวังรางวัลอะไรเลยนะคะ ถ้าได้หรือไม่ได้ดิฉันก็ให้อำเภอพะโต๊ะนะคะ เพื่อให้อำเภอพะโต๊ะได้เป็นที่แพร่หลายและรู้จักกันไปทั่วทุกจังหวัดนะคะ ให้อำเภอพะโต๊ะมีดีอย่างที่คนอื่นเขามีนะคะ ค่ะ และสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันคิดว่า พะโต๊ะมีสิ่งสวยงามมากมาย ที่ใครใครเห็นก็ต้องหลงรักนะคะ เหมือนอย่างดิฉัน ใครถ้าไม่ได้มางานล่องแพนะคะ ก็ไม่รู้ว่าช้างเผือกมีอยู่ในป่าจริง ๆนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ
ครับผม โอ้คำถามนี้นะครับ
คำถามว่าไงคะ
คำถามนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เมื่อบุคคลภายนอกนะครับได้ยินถึงชื่อของอำเภอพะโต๊ะนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ บางคนเนี่ยเขาจะบอกมักจะพูดว่าอำเภอพะโต๊ะเนี่ยเป็นอำเภอที่ลำบากครับกันดารมีแต่ป่ามีแต่เขานะครับแล้วก็ห่างไกลความเจริญนะครับเมื่อน้องได้ยินคำพูดแบบนี้แล้วนะครับในฐานะที่น้องเนี่ยเป็นคนอำเภอพะโต๊ะ น้องจะมีวิธีเปลี่ยนแนวความคิดของคนเหล่านั้นอย่างไร พร้อมนะครับพร้อมโอเคครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าดิฉันเองนะคะก็ได้ประสบพบเจอกับตัวเองนะคะมีคนถามคำถามนี้มาเหมือนกันนะคะในโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยใน Facebook เลยนะคะว่าพะโต๊ะหมงจะตายนะคะมีอะไรดีนะคะ โทรศัพท์ก็สัญญาณไม่ค่อยมีบ้างขาดหายบ้างนะคะถนนก็ไม่ค่อยจะสบายนะคะดิฉันก็เลยตอบกลับเข้าไปว่าพะโต๊ะนะคะมีสิ่งที่ในเมืองไม่มีอยู่หลายอย่างนะคะอย่างแรกเลยนะคะอากาศที่บริสุทธิ์นะคะคนในเมืองอยู่สบายก็จริงนะคะแต่ว่าอากาศที่เขาได้รับเข้าไปนะคะอาจจะเกิดสารพิษต่อเขานะคะโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะแต่คนพะโต๊ะนะคะเรามีดีทุกอย่างนะคะทั้งน้ำนะคะยิ่งน้ำประปาภูเขานะคะเราก็มีเป็นของตัวเองนะคะไม่ต้องไปเสียเงินจ่ายนะคะแล้วก็มีทั้งอากาศที่ดีนะคะมีต้นไม้นะคะแล้วก็การเกิดอุทกภัยนะคะก็น้อยกว่าคนในเมืองหลวงนะคะก็สังเกตจากการเกิดน้ำท่วมนะคะจากการเกิดน้ำท่วมในกรุงเทพนะคะก็กว่าจะลดได้ใช่ไหมคะแต่บ้านเรานะคะอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากก็จริงนะคะแต่ว่า เกิดในระยะเวลาที่น้อยมากนะคะแล้วก็สั้นมากนะคะแล้วก็ยังมีฝนที่อุดมสมบูรณ์นะคะทำให้เทือกสวนไร่นาของเราเนี่ยเจริญเติบโตไปได้อย่างดีนะคะแล้วก็ ดิฉันนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคณะกรรมการทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของดิฉันนะคะที่ช่วยสนับสนุนนะคะแล้วก็ขอบคุณพวงมาลัยนะคะทุกๆพวงที่ทุกๆท่านนะคะตั้งใจมอบให้แก่ดิฉันนะคะในวันนี้นะคะดิฉันเดินทางมาจากสุราษฎร์เลยนะคะก็โดดเรียนมานะคะเพื่อมาทำประโยชน์ให้แก่อำเภอพะโต๊ะนะคะถึงแม้ว่าวันนี้ดิฉันจะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่งนะคะดิฉันก็ภูมิใจนะคะที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานชาวพะโต๊ะและก็ได้ตอบแทนบุญคุณของอำเภอพะโต๊ะที่นี่นะคะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะขอเสริมอีก
นะครับน้องน้ำฝนไม่ต้องเลือกนะครับ ครับ
ให้เลือกสักนิดก็ได้ได้หยิบซองสักนิดตา
ครับผมตอนนี้นะครับถ้าท่านที่อยู่ข้างล่างได้เห็นนะครับไมค์ตอนนี้ของเราจะเป็นสีชมพูหมดแล้วนะครับ ครับครับจากคำขวัญของอำเภอพะโต๊ะนะครับมีอยู่ว่านะครับ อะไรครับ ดินแดนแห่งภูเขาเขียวนะครับเที่ยวล่องแพแลหมอกปกน้ำตกงามลือนามผลไม้นะครับน้องคิดว่าประโยคไหนในคำขวัญที่โดดเด่นที่สุด นะครับจากคำขวัญนะน้องคิดว่าอะไรที่โดดเด่นที่สุดในคำขวัญของอำเภอพะโต๊ะเนี่ยนะครับเพราะอะไร นะครับอะไรที่โดดเด่นที่สุดเพราะอะไรพร้อมนะครับพร้อมเชิญครับ
ค่ะ ขออนุญาตแลกเป็นภาษาบ้านเราแล้วกันนะคะ คิดว่า ในคำถามที่ว่าบอกว่าอะไรโดดเด่นที่สุด ฝนว่าทุกอย่างในอำเภอพะโตของเราโดดเด่นหมดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล่องแพ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ทุกบ้านจะมีสวนผลไม้เกือบทุกบ้านในอำเภอพะโตคือเป็น จุดค่ายของอำเภอพะโต๊ะเลยก็ว่าได้ค่ะคือ แล้วก็ เที่ยวล่องแพเที่ยวล่องแพนี่ คือ บอกสามารถบอกเพื่อนได้ว่านะมาล่องแพบ้านเรานกร้อย ลองมาสักที คือทุกอย่างอะค่ะทุกอย่างในอำเภอพะโต๊ะ พ้นว่าทุกอย่างสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่อนช้อยสวยงามนะคะ
ครับผมนักร้องนะครับทั้ง7ท่านที่ผมได้ประกาศชื่อไปนะครับเดี๋ยวให้มารอด้านข้างของเวทีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกวดรวดเดียวเลยนะครับสำหรับ6ท่าน7ท่านนะครับ เดี๋ยวคนแรกนะครับขอเชิญคุณพระครับเชิญ
เดี๋ยวเชิญ รับ รางวัลจากท่านนายอำเภอนะคะ
ครับได้รับนะครับเกียรติบัตรนะครับแล้วก็เงินรางวัล
ค่ะ เงินรางวัลนะคะ
จำนวน 3,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ครับว่าที่แม่พิมพ์ของชาตินะครับคนนี้นะครับ
โอเคค่ะส่วนรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะได้แก่หมายเลข7ค่ะนางสาวสุธาสินีแก้วกลั่นค่ะ นะคะ สำหรับเมื่อกี้นะคะรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ ได้คะแนนนะคะ 298.5 นะคะ รองชนะเลิศอันดับที่1ได้คะแนน301คะแนนค่ะ รับเงินสดแล้วก็เกียรติบัตรนะคะ นะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศธิดาล่องแพในค่ำคืนนี้นะคะ ลุ้นกันหน่อย ตื่นเต้นจังเลยนะคะไม่ได้ประกวดเองนี่ รางวัลชนะเลิศนะคะมาได้แก่หมายเลข ชนะไปด้วยคะแนน 304.5 คะแนนนะคะคือหมายเลข 10 ค่ะนางสาววรัสยาพรหมกำเนิดค่ะ รับ สายสะพายนะคะสายสะพายธิดาล่องแพ เงินสดนะคะจำนวน 8,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ครับผมน้องน้ำฝนนะครับน้องน้ำฝนของเรานะครับ
ค่ะ สวยสมเป็นธิดาล่องแพปีพ.ศ. 2556 นะคะ ยังมีเงินรางวัลนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องน้ำฝนนะครับหมายเลข10นะครับ
นะคะและชนะไปด้วยคะแนน 27,600 คะแนนค่ะ ได้สายสะพายไปถึง2เส้นนะคะ พร้อมเงินสด ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะสำหรับสาวงามของเราที่ควบถึง2ตำแหน่งนะคะ
ครับขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
กราบขอบคุณค่ะท่านนายอำเภอนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับธิดาล่องแพทั้ง10ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ